เริ่มแล้วนะครับ
ครับ
โอเคมาร่วมงานวันนี้ค่ะที่
ครับ
ICONSIAM เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหเอาจริงเมื่อกี้ยิ่งใหญ่มากครับหมายถึงว่าโชว์ที่แบบว่าที่ทางไอคอนแบบว่าเตรียมมาหรือว่าแบบว่าพอเราเหมือนโชว์ก่อนที่เราอย่างเงี้ยที่เขาโชว์กันแบบยิ่งใหญ่มากเนี่ยแล้วพอเราไปเป็นส่วนหนึ่งในโชว์รู้สึกว่าเออมันทำให้แบบทุกอย่างเมื่อกี้มัน complete มาก
ใช่แล้วก็โชว์เราก็มีมีการแบบมาโชว์โบกธง
อ่า
ถ้าเรียกถูกไหมโบกธง
ใช่ใช่
น่าจะเป็นการโชว์แสดงธงก็รู้สึกว่าดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ที่นี่ แล้วก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของฮาร์ทเหมือนกันที่แบบโชว์โชว์กับธง
เป็นครั้งแรกของ BUS ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เนาะใช่ไหมครับ ซ้อมนานไหมกับโบกธงเมื่อกี้เพียงมาก
โอ้โห
สดสดร้อนๆเลยครับเมื่อคืนครับ
ประมาณจริงก็เมื่อเมื่อคืนเลยครับผมใช่คือถึงแม้ว่าแบบเราอาจจะมีเวลาซ้อมแค่เมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนตอนต่อห้าเราแบบตั้งใจกันมาก แล้วก็บวกกับ
ใช่แล้วก็ตื่นเต้นมาก
ความที่ทุกคนแบบมี inner ของจอมยุทธอยู่ในตัวมันก็เลยผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว
ที่สำคัญเมื่อกี้มีโชว์ด้วยได้ดูกันไหมครับที่พี่พี่เขา
เห็นแล้วครับ
ใช่
เห็นแล้ว
ผม
ปีนป่าย
ยืนดู
มีปีนด้วยปีน
ครับ
ผมยังอึ้งอยู่เลยว่าโอ้โห
ใหญ่
เราขึ้นไป
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
อ่ะแล้วใครเป็นคนจีนบ้างอยากเออไม่ใช่คนจีนแล้ว
คนจีน
ลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ชวนแฟนๆมา
เอไป
เอ๊ะปะ
นะครับเอ
เชิญชวน
เชิญชวนเชิญชวนแฟนๆ
ครับผมก็มาดูได้นะครับ งาน ICONSIAM ครับผม
งานจัดถึงวันไหนถึงวันไหนลูก
วันไหนวันไหนนะ
ถึงวันที่สิบเจ็ดครับ
สองถึงสิบเจ็ดอ่า
แล้วก็จะตรุษจีนแล้วอยากให้ BUS ทุกคนอวยพรตรุษจีนกับแฟนๆนิดนึง
ซินจีอยู่ซีด้วยชาวห้องกันด้วยเพื่อนไป
ได้แล้วเมโลดี้ด้วยเอาไม่ต้องไม่ต้องโอเค
อ้าวพี่รันนับ นับนับ
ไม่ได้ยินเลย
เซเว่นนับนับเซเว่นนานแล้วก็ซินจี้ไม่ได้ใช้
seven eight nine
ซินจียูซินจีวชาย
มาที่งานพวกเราบ้างเพิ่งกลับมาจากเกาหลี
ครับ
เออเรียกได้ว่าเป็นเหมือน T-pop วงแรกที่ได้ไปขึ้นเวทีที่นู่นเนาะ M Countdown
ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการแบบเป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้เออ
อืม
เปอร์ครับ
อ่าคนนี้ไม่ค่อยได้ไม่ยังยังยังไม่ค่อยได้ตอบตอบตอบว่าอะไร
เจ ที ป่ะ
เจ ที เจ ที
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นโอกาสสำคัญแล้วกัน แล้วก็เป็นแบบเวทีที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเรา แล้วก็ในการที่เราไปขึ้นเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนกับว่าเราเคยดู stage M Countdown มาก่อน แล้วก็แบบได้ดูตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอได้แบบไปขึ้นจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบอีกหนึ่งเหตุการณ์ในชีวิตที่ผมแบบว่าชอบมากๆ แล้วก็เป็นแบบก้าวสำคัญของพวกเราครับผมว่า
มีใครอยากเสริมอะไรอีกไหมคะอ่า
นอปี้
คือพอก่อนช่วงที่พวกเราเป็น trainee เราก็ได้เสพผลงานศิลปินไอดอลมาเยอะมากๆครับผมซึ่ง M Countdown ก็เป็นเวทีที่พวกเราก็ได้ดูมาตลอดแล้วก็ดูแบบหลายวงมากๆด้วย พอพวกเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในสตูที่ถ่าย stage หรือการที่เรามี fancam ของตัวเอง หรือการที่เราได้ถ่าย relay dance ของเพลง So Blue ด้วยอะไรเงี้ยแบบการที่มันไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันรู้สึกแบบว่ามีความเหมือนฝันอยู่ประมาณนึง แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกโอกาสที่แบบว่าทำให้พวกเรามาถึงจุดๆนี้ได้ครับ
ครับ
การไปครั้งนี้มันให้ประสบการณ์อะไรกับ BUS ทุกคนบ้าง
อันนี้ผมผมว่าเราได้เจอแบบศิลปินหลากหลายมากขึ้นแล้วเราได้เจอแบบรุ่นพี่แล้วก็เจอที่แบบคนที่เป็นแบบ worldwide ของจริงทั้งวงทั้งหลายรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้จากเขาได้เรียนรู้การทำงานได้เรียนรู้แบบความเป็นกันเองความ humble ของเขาแล้วก็แบบว่าได้นำมาปรับใช้กับตัวเราได้นะครับ
คุณพลล่ะคะได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าเหมือนได้เพื่อนครับหมายถึงว่าหมายถึงว่าไปเรารู้สึกว่าเราได้ได้รับการต้อนรับที่ดีครับผม
ใช่อันนี้
ตอนแรกเราไปเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนไทยแล้ว
จริง
ใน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 ท่ามกลางที่มีคนมีแต่คนเกาหลีครับผมเลยแบบตอนแรกจะเกร็งไหมแต่พอเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนเขาแบบว่าคุยกับเราชวนเราอ่าถ่ายคอนเทนต์หรือว่าชวนชวนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกว่าเหมือนอ่าในในในวงการของ K-pop อย่างเงี้ยครับเขาแบบว่าเปิดการต้อนรับ T-pop อย่างเราได้ดีก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ถ้าในอนาคตได้ร่วมงานกันอีกก็อยากร่วมงานด้วยครับ
ครับผม
แล้วยากไหมคะกับการร่วมงานกับทางทีมที่เราไปเนี่ยเหมือนเป็นเราเป็นคนไทยวงแรกเราวงเดียวด้วยเออแล้วแล้วเหมือนกับทีมงานก็เป็นคนเกาหลีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทำงานยากไหมคะ
มีจินวุกครับ
มีจินวุกแบกอยู่ครับ
จินวุกยากไหมจินวุก
วันนั้นนี่จินวุกเป็น leader ครับผม
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีมีล่ามมีล่ามที่แบบว่าช่วยจริง ๆ ด้วย แล้วก็ถึงแม้บางทีล่ามไม่อยู่ผมก็ช่วยได้ครับใช่ครับ
เรียกว่าเหมือนมีล่ามสองคนนะครับ
ใช่
พี่ล่ามคนหนึ่งแล้วก็พี่จินที่เป็นรับหน้าที่เป็นพี่ล่ามอยู่คนหนึ่ง
ใช่
พี่จินเป็น leader
คนช่วยแปลคนช่วยแปล
แล้วพี่จินวันนั้นเป็นไงบ้างคะ ได้กลับบ้านเกิดด้วยเราก็ไปโชว์เนาะ
ผมรู้สึกอบอุ่นมากครับกับการได้กลับไปแบบคือจริงๆผมไม่ได้ไปเกาหลีมาแบบ สองสาม ปีด้วยอะแล้วก็เลยแบบการกลับไปครั้งนี้แบบมันรู้สึกอบอุ่น ยิ่งกว่าเพราะว่าได้ไปกับเพื่อนทั้ง สิบสอง คนด้วย แล้วก็ได้เจอทั้งครอบครัวด้วย และแบบรู้สึกดีใจครับที่ได้พาเพื่อนๆไปโชว์ที่เกาหลี
ที่สำคัญก็คือพวกเราได้ไปร่วม challenge กับรุ่นพี่เคป๊อปด้วย
ใช่
เป็นไงบ้างไม่ว่าจะเป็นคอตีสหรือว่าวงพราวเนาะหรือว่า The Idol เป็นไงบ้างคะ
เลมอนเตอร์เลย
ฮอป
ฮอปเลยครับ
ด้วย
ฮอปครับ
อ่ะเป็นไงคอปเปอร์อะคอปเปอร์
เอ้ยครับผม
อยู่ด้วย
ครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ ที่แบบว่าจะได้แบบมาเจอกับศิลปินเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าด้วยความที่เราต่างต่างต่าง country นะครับผมก็โอกาสเจอกันก็จะน้อย แต่ว่ารู้สึกว่าการที่เรามาเจอกับศิลปินเคป๊อปครั้งนี้เนี่ยเขาเขาได้เขาเรียกอะไรมันพอในในการถ่ายคอนเทนต์อะต่อให้เวลามันสั้นใช่ไหมแต่รู้สึกว่าได้อะไรจากการถ่ายคอนเทนต์นั้นเยอะอยู่เหมือนกัน
คุณถ่ายกับแบบว่าคุณถ่ายกับน้องคุณนี่มันเหมือนกับตอนอยู่ที่บ้านไหมที่ผมถาม
แล้วได้ถ่ายกับน้องสาวด้วยเป็นไงคะแคนดี้ว่าไงบ้างแคนดี้
ทุกคนอาจจะคิดว่ามันปกติใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเหมือนพอเราอยู่ในโหมดทำงานอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยชินนิดนึงกับน้องในที่แบบเป็นแบบไอดอลอะไรเงี้ย รู้สึกว่าพอเจอครั้งแรกจำได้ว่า ไม่รู้จะพูดอะไร แบบพูดว่าแบบ yo yo อะไรเงี้ย ก็จะจะเจียนนิดนึงตอนแรกแต่ว่าก็แบบพอคุยไปสักพักก็เออมันก็คือแคนนี่คนเดิม แต่ว่ามันแค่แบบสวมหน้าที่เป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
กับคอติส
กับคอติสด้วย
เราได้เห็นไหมเขาออกมาไลฟ์ด้วยนะ
อ๋อ
เห็นครับเห็น
ในเพลงของเราเราก็ชอบแบบท่าเต้นที่พวกเราไปรีมิกซ์เพลงโก
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ใจฟูทุกอย่าง
เอ็มเอ็ม
แบบเกินคำจะพูด
ภูล่ะคะภูล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับผมผมได้ถ่ายกับพี่มินนี่ครับผมไอดอลครับผมก็พี่ก็น่ารักมากเลยครับแล้วก็ใจดีมากๆด้วยก็จริงเรามีโอกาสได้เอาเอาอัลบั้มของวง BUS ไปให้เขาด้วยครับก็พี่เขาก็ดูจะชอบมากเลยครับ
ใช่
ครับผม
แลกบั้ม
ทั้งสองเวอร์ชันเลย
อ่ะน้องฮาร์ทกับนะคะ
ครับ
ที่ได้ไป collab กับพี่ๆได้เต้นเพลง
อ๋อ ก็ก็นี่ก็มีวงพาวกับ G Idol ที่ที่หาได้ลองทำคอนเทนต์ด้วย ก็เอาจริงรู้สึกว่าเราเราก็เห็นมาตั้งแต่แรกด้วยอย่างวงพาวเนี่ยฮะก็มีไปเรียนเต้นก็เพราะว่าเคยเห็นพี่ยอดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็สนุกแล้วก็ enjoy ดีครับ ที่ได้ไปทำคอนเทนต์กับพี่
กลับมาที่ไทย plan ปีนี้ของ BUS ยังไงบ้างคะกับ plan ปีนี้ปีม้า
ปีม้า
ปีนี้ปีม้า
ปีม้าคงต้องเร็ว
ต้องเร็ว
ต้องเร็ว
เราต้องเร็วต้องรีบ
ยังไงบ้าง
รีบแบบว่า รีบทำอะไรก็ได้ที่เรานึกออกครับผม
เช่น
อันนี้หมายถึงว่าเรานึกอะไร
อันนี้คุย
เรานึกอะไรออกเราก็รีบทำไงแต่ซึ่งตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรครับ
แต่ปีนี้เอางี้แฟนๆได้เจอบัตรเยอะไหมคะในปี หกเก้า
เยอะ
เยอะนะครับเยอะนะครับ
นี่เสียงสั่นๆนะ
เยอะครับเยอะครับเพราะว่าอย่างมันจะมี
ๆเนี่ย
เทศกาลได้ไหม เทศกาลหลาย ๆ เทศกาลที่เราเนี่ยเออจะได้ไปร่วมนะครับผม Music Fest อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็อยากให้เราติดตาม
เดี๋ยวล่าสุดภูกับจินก็ได้ไปร้อง โอ เอส ที ให้กับ
ใช่
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกครับรู้สึกดีใจมากที่ได้แบบว่าได้รับโอกาสนี้และได้ไปร้องกับภูด้วย ก็จริง ๆ เขาเคยชวนแบบทางดูมันดีเขาก็เคยชวนพี่มาร์คมาแล้วด้วยรอบหนึ่งก็อยากจะขอบคุณทางดูมันดีที่เขานึกถึงบัสตลอดก็ฝากเอ็นดูด้วยครับ แล้วก็ไว้มีโอกาสหน้าก็อยากร่วมงานกันอีกครับ
ครับ
แล้วรุ่นพี่มาร์คให้ได้คำแนะนำยังไงกับรุ่นน้อง
ให้นะครับ
ไปร้องเพลงให้
เฮ้ยผมชอบนะครับ คือเขาให้ให้ฟังตลอดครับทุกกราฟ ก็จินวูก็มีแบบแต่งแต่งแรปด้วยนิดหน่อย แล้วก็อ่าแล้วก็แบบคอยให้ฟังตลอดว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมพอครับผมชอบผมชอบ
มาที่ไทยค่ะ
ครับผม
จะได้เล่นหนังของ จี ดี เอส
ดารา
ครับ
ดารา
อ๋อยังหันอยู่
อ๋อไทยแชโนนโอเคหัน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 
ยังไงบ้างคะ
ครับผม เออมีคำว่าอะไรมากกว่าตื่นเต้นไหมก็คือแบบตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ครับผม
เพราะดูดูแต่เด็กเหมือน
ดูแต่เด็กอ้าวเหมือนกันนะผมเหมือนเหมือนกับ feel K-pop ที่เราไป M Countdown อะไรเงี้ยก็ก็เหมือนกันผมก็ดูหนังแบบผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ดูหนังเคตั้งแต่เด็กๆเลยแบบว่าหลายเรื่องมากๆแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะแบบได้เป็นส่วนร่วมของหนังเขาก็
นอกจากตื่นเต้นมันมีความกังวลความเครียดไหมคะ
อ๋อเอ่อมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเหมือนมันย้อนกลับไปเหมือนตอนที่แบบตอนเข้าเข้ามาเป็นไอดอลแรกๆอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเราก็เครียดเราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร อันนี้ก็เหมือนกันแต่เหมือนแบบอีกบทบาทหนึ่งใน part ของวงการบันเทิงที่แบบผมก็ไม่เคยทำอะไรขนาดนั้นเหมือนกันก็แบบว่าตื่นเต้นแต่ว่า อยากทำออกมาให้ดีเพราะว่าพอเราแบบพอเราใส่ใจกับมันอย่างเงี้ยพอเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยกับมันแสดงว่าเราตั้งใจทำมันรู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนเห็น เรียกว่าอะไรอะภาพภาพแรกให้ที่แบบว่าผมในบทบาทเนี้ยแล้วก็ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ก็ปลายปีนี้เนาะน่าจะได้ชมกัน
ครับผมครับผมใช่ใช่
รอครับรอครับ
ผมรอดูรอดู
คุณคุณต้องไปดูนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ไปดูพอคุณออกมาปุ๊บผมก็
เฮ้ยดูไม่จบด้วยเออดูไม่จบดูดูดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวบัสไปดูครับ
บัสไปดูเนาะอ่ะสุดท้ายให้น้องๆทุกคนฝากผลงานของบัสเนาะติดตามไปในปีนี้แล้วก็เพลงล่าสุด So Blue ใช่ไหมคะ
So Blue
ใครฝากใครฝากน้องเน็กแล้วกันน้องเน็ก
อ่าไป
ครับก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดครับผมก็ So Blue แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีผลงานเพลงปล่อยออกมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็เอ่องานที่ประกาศแล้วน่าจะมีโอลิป๊อปครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมที่สำคัญก็งานวันนี้ก็ขอฝากไว้ครับผม ICONSIAM ครับ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับ